I am the hurricane.
อะไร อะไร
เติมนี่ก่อน
ไปไหน
นี่ก่อน
10 บาทดิ 10 บาทดิ ค่า 10 บาท โอ้โห โคตรเกลือเลยวะ หนึ่งเพชรว่ะ เออ เกลืออยู่ ได้อยู่
อันหนึ่ง อันหนึ่ง ได้ 10 บาทเหรอ
เออ
Free Fire ช่วงนี้ไม่ค่อยได้แล้ว ติดแต่ยูทูบอะ
สุ่มสองกล่องได้อะ โห เอาตรงนั้นเลย ได้ แล้วแต่ ลงเลย ลงเลย โอ้ ไอจินก็ได้
อย่าไปไกลนะ
เออ ไปไกล
สวย
โอ้โหดูของให้อ่ะให้แค่เนี้ย เอาปืนคามาทำไมวะล่ะ
แต่ได้บาเลตอะบาเลต ไอวอนก็ยังดี
เจอคนแต่ยังไม่ได้ยิง ตอนนี้ไม่รู้มันอยู่ไหนน่ะ
ส่วนฟาร์มาส จะให้กูบาเลตคู่ใช่ไหม
ก็เต๋
ไม่ได้มันเจอกล่องนะกล่องเอดอบอะอันนั้นอะ
เออเก็บเลยเก็บเลย กดใช้เลยกดใช้เลย
มีอะไรบ้าง
โอ้โหเกลือนเนี่ย ไหนมันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
ดูข้างหน้า
ไหนวะ
ถ้าจะมีของส่งของนะ
ไม่กี่คนละ ไปเก็บของไอ้ดอบเลยไหวไหว อุ้ยไม่ไหวละไม่โทรมาเฮียอะไรตอนนี้ เมื่อกี้ใครโทรมาไม่รู้ เมื่อกี้ใครโทรมาไม่รู้ เหี้ย
เกือบแตกแล้วนะ
ที่ยืนได้ไงไม่มีคนโทรมา ใครไม่รู้ โอ้โหไอ้เหี้ย ไม่ออกกลุ่มแม่งเลยกลุ่มเหี้ยอะไรวะ โทรมาไม่โทรมาทั้งกลุ่มเลยอ่ะโอ้โห
เล่น X8 แล้วกัน
ให้อะไรแกงดียังไม่ตาย เกือบแล้วน่ะ
ไม่บอกนะบอกเลย
คลิปนี้เอาลงคลิปเด้อคลิปนี้เอาลง คลิปนี้ลง YouTube เด้อ
ก็ฝากกดติดตามช่องผมด้วยนะครับ
ได้ได้เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้
ไม่ได้มันทำคลิปอยู่แล้ว
ไปทิ้งละลิงก์ไว้ให้ไปกดติดตามก็ได้ ก็รู้ลิงก์ไง เฮ้ยของดีอยู่ ของดีอยู่ เอาเลยเอาเลย ของได้หมดแล้ว
ขอบ้านแนวหลังนี้นะ
เอาเลยเอาเลย ได้เกาะสามยังได้เกาะสามยัง
คนละ
เอ้ยไปซื้อไม่ได้หรอวะ ไม่ได้ซื้ออะไรวะลองซื้อมาดิ ไอ้ตู้พังวะเนี่ยไม่ซื้อไอ้หมอไม่ได้ เหลือ10 ลูกใช้ได้แค่สอง ตู้พังวะ ตู้พังวะ ตู้วันศุกร์อะ เนี่ยซื้อตู้วันศุกร์ได้ละ ตู้วันศุกร์อะ
ตู้ไหนมานี่เดี๋ยวในตู้ไหน ไหน
อ๋อ ตู้ไหน ไหนวะ
ไม่ได้
นึกว่ามีคนไม่มีเลย มันไปตายกันไหนหมดวะ เออดีละไม่เจอเลย โอ้โหไม่เจอเลย ไม่เจอใครเลย
แต่เราเจอ
ไหน
ชีวิตเล่นเกม
เออ
ปาไปเกม
เราเจอไอ้ตรง
เออใช่
สุสานอะ ไม่รู้มันไปยัง
ไม่ตายแล้วไปไป มามามาแล้ว
มีคนแคมป์เปล่าวะ
ไม่น่ามีอ่ะไม่ได้เล่นแต่อันดับจะแข่ง จะแคมป์ทำไม ไม่น่าแคมป์ว่ะ จะแคมป์ทำไมได้วะ เออไม่รู้เหมือน บิ๊กฟุตว่ะ ขับรถไล่ล่าคนด้วย ขับรถไล่ล่า มาขึ้นมาขึ้นได้ปะเนี่ย
ไม่ขับวะ
เฮ้ยรถไหลรถไหล รถไหล
ค่อยไปขึ้นทางอื่นก็ได้
คนไปไหนหมดวะ
เฮ้ย
ขึ้นไหวปะน่ะ ไม่ไหววะ
ไม่เวียคุณแบบแต่
<laughs> กลับมา เดี๋ยวไอ้ดับด้วย โอ้โหดูของอะ เกิดจังวะ ไม่ได้ เออเดี๋ยวเกลือยิ่งกว่าเดิมอีก
AW พี่เต้นกอย่าเอาแรกกอย่า
เดี๋ยวไม่เอาไม่เอา
เดี๋ยวทุกคนสลับกระบาล ขอเล่นกระบาลเลย
อย่างเท่ ของไม่น่ามีวะไอ้ดอกแบบ
เล่นเอดอกเล่นเอดอก
ไอ้ดอกเหรอได้ เออยกล้อได้
ยก
อ้าวมันอยู่บนนั้นซะด้วยเสียเปรียบละ โซโล่ด้วย
แตก
เอาโดนอะไรวะ
แตกหนึ่ง
โดนอะไรวะ อ๋ออยู่ด้วยกันเออ แล้วก็โดนอะไรโอ้โหยิงโคตรเบา SKS อะ เอ้ย SVD เอ้ย VSS SVD อะไรวะ อู้ของ
พี่ได้มาไว้มอคนนี้เอวเยอะ
เอ้ยอันนี้ก็ไอวอลเยอะเหมือนกัน ไอวอลเยอะจังไว้เนี่ย โอ้ยเยอะ อะไรไปอีกทีวะ
ไอ้วอลได้มีอะไร
มี22ลูก
เอาของหมดเลย
เดี๋ยวเก็บยาก่อน
ของไม่ไปเอาไอ้เราก่อน
เออเอาเลยเอาเลย
ว้าว โคตรเกลือ อันนี้อ่ะ
ก็
ยังมีปืนยิงให้
ต้องการกระสุน AMG โอ้กระสุน AMG หมดแล้ว
อ่ะฮะ
อะไร
ได้ที่เรียกโดนว่ะ หนูได้ที่เรียกโดนอ่ะ
เอาไปทำไมอะรอคนก่อน เจอคนถ้ามันดักเดี๋ยวปล่อยโดน ฮะ
กินข้าวเอา
โอ้ยยัง เดี๋ยวก็ออกไปข้างนอกอะ
ใครล่ะ
พ่อ
ขอกินเห็ดแบบ
ไปด้วยกันดิมานั่งเล่นนะ
ดัง มีคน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 หินหิน หินคนเด้อหินคน เอ้าหายไปไหนวะ ฝั่งนู้น เอ้ยระเบิด เออระเบิดเยอะจังวะมันอะ จะโดนไปแล้ว อ๋อคนอยู่ในหินคนอยู่ตรงหิน อ๋อไปบ้านแล้ว เอ้า ที่ไหนวะ
นี่อยู่ในโรงเรียนอะในโรงเรียน เดี๋ยว ด้านบนด้านบน
บนไหนกันวะเนี่ยอ๋อบนนู้นเหรอ โอ้โห โอ้ขีดเด้อโดนดักแล้ว โดนดักวะ อุ๊ย โอ้แหลกแล้วน่ะเรียบร้อยแตก โอ้ โอ้โหวงก็มาอีก หมวกแตกไอ้เจ๊ โอ้
เรื่องไหนวะแม่
โอ้ อะไรวะ เยอะเกิน โอ้โหเอาออกเลยเอาออกเอาออก
รู้แต่
เยอะจัด
เล่นต่อเล่นต่อ
เฮ้ยได้ได้ได้